Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
ฮะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องป้องไปจะเฝ้าเห็นหน้าเห็นหนวดเถอะเนาะเพราะว่าเอเดลปวดฟันค่ะ ไปถอนฟันมาปวดแขวค่ะพี่น้องคะ อันได้ยินแต่เสียงกับพ่อเนาะอัน ยังเจ็บยังปวดอยู่บ่ได้ไปหาถ่ายคลิปข้างนอก แต่ว่ามื้อนี้ สิมาเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเบิ่ง สิปอกกระเทียมเฮ็ดอีหยังหูบ่พี่น้องคะ สวัสดี FC ทั่วโลกเด้อค่ะพี่น้องคะ อันฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องคะมื้อนี้สิปอกกระเทียมสิเฮ็ดอีหยังมาเบิ่งนำกันค่ะ เอาสิบ่เว้าหลายดอกอันเว้าจักหน่อยเนาะอันที่บันอธิบาย ปอกกระเทียม แล้วก็สิเอาไปซอย สิไปเฮ็ดอันน้ำพริก น้ำพริกผงน้ำพริกเผาไว้เนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า SL พริกผงอันหลายสิกลับไทยแล้วก็เลยต้องเฮ็ด แบบน้ำพริกเผาไว้เนาะค่ะ สูตร SL ก็สิปอกกระเทียมแล้วก็สิซอย ซอยแล้วก็เอาไปทอดเนาะค่ะ ไปทอด สิตำก่อน ค่อยเอาไปทอดก็ได้แล้วแต่เนาะค่ะ แต่ลางเที่ย SL ก็ตำเอาเนาะลางเที่ยก็สิซอยซอยแล้วก็ไปทอดเนาะ เอามันได้ทั้งสองแบบล่ะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะ มื้อนี้ อากาศบ่ดีค่ะฝน เขาบอกว่าฝนที่ตก90%เนาะ90แต่ว่ามืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ออกไปถ่ายคลิปบ่ได้ดอก ปวดฟันอยู่ค่ะ มันยังบวมอยู่เนาะค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อัน ถอนมา <laughs> ไปทางใดก็บ่ได้ค่ะปวดหลาย กินยาแก้ปวดปานนั่นล่ะ ยาแก้อักเสบเขาก็บ่ให้เด้พี่น้องคะเพราะว่ามันบ่ได้อักเสบเพิ่นว่าเนาะไปตรวจรอบสองหลังจากที่ถอนแล้วเนาะ อัน ก็บ่ได้ไปหาถ่ายคลิปบ่ได้ไปเก็บผักบ่ได้เข้าป่าก็คิดฮอดแต่ป่าว่อนๆอยู่พี่น้องเอ้ยแต่มันปวดแขวปวดฟันนี่ล่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยเด้อ อันย่านอัน FC คิดฮอดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ SL ก็เลย สิ เฮ็ดน้ำพริกสูตร SL ไว้กินโดนๆเนาะเพราะว่าคันเฮาเฮ็ดอันแบบคล้ายๆน้ำพริกเผาแล้วพริกแห้งพริกผงเฮามันค่อยบ่จืดจางลงนะคะ พี่น้องคะอันความเผ็ดมันเขาก็สิยังอยู่แต่ว่าคันเฮาเอาไว้แบบพริกผงธรรมดา ความเผ็ดความนั้น มันสิเบิดอายุขัยเนาะค่ะคันเฮาเฮ็ดเป็นน้ำพริกเผาไว้นี่มันเก็บได้โดนได้ค่ะนะคะ ว่านำบ่พี่น้อง เอาละ เอ๊ะเดี๋ยวก็สิ ปอกแล้วก็สิไปซอยเนาะค่ะ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวค่อยเบิ่งต่อค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่า SL สิใส่หยังแน่เนาะการเฮ็ดน้ำพริกเผาสูตร SL เนาะค่ะ อันที่ปอกให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาว <laughs> ก็แล้วแต่ ขั้นตอนเนาะมันก็มียาวมีสั้นแน่เป็นของธรรมดาเนาะว่านำบ่เว้าหลายปวดค่ะ นี่ก็ยังอันรู้สึกอาการมันเจ็บๆอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาละเดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องว่านำบ่เดี๋ยวปอกให้เบิ่งประมาณนี้นะมานั่งปอก
กระเทียมเราก็ปอกเสร็จแล้วพี่น้องไป บัดทีนี้เราก็สิซอยเอาไปทอดเนาะ ทำน้ำพริกเผาค่ะ
หั่นบางๆนะพี่น้องค่ะ คันเฮาบ่ตำเฮาก็ซอยแบบนี้แหละบางๆใจเย็น เดี๋ยวสิเอามือพี่น้องค่ะ เสี้ยนเลยเนี่ย เสี้ยนหั่นกระเทียม บาง เฮาไปทอด ทำน้ำพริกเผา เฮ็ดไว้เบิดน่ะพี่น้องคะกระเทียมเดี๋ยวมันสิเสียหายเนาะ ซอยบางประมาณนี้นะพี่น้องค่ะ ไปทอด เจียวไฟอ่อนๆเนาะค่ะ แห้งหลายก็ไหม้ก่อน เนาะต้อง ปรับไฟพอดีเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะพี่น้อง ซอยบางๆ เอานี่ขั้นตอนของการซอยกระเทียมค่ะเฮ็ดน้ำพริกเผาสูตร SL เป็นเงาเนาะ อ่ะรอรับชมขั้นตอนต่อไปนะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยโทรศัพท์เข้าก็เลยตั้งน้ำมันฮ้อนเดือดแล้วก็เอากระเทียมเจียวลงเลยเนาะค่ะนี่ค่ะ เจียว ให้มัน เหลืองหุยๆพุ่นล่ะเนาะค่ะ เหลืองหุยๆบัดนี้ก็ปรับอันนี้แหน่จักหน่อยปรับ อุณหภูมิใหม่ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุกแล้วก็ซอยหอมไว้หัวหนึ่งค่ะหอมเพราะว่าเราบ่มีหอมแดงเนาะค่ะเดี๋ยวสิซอยตะไคร้เอ้ยซอยใบมะกรูดเนาะ นี่ค่ะพริกผงเนาะ พริกผง พริกผงของเรา เดี๋ยวซอยใบมะกรูดใส่กับพี่น้องค่ะให้มันหอมๆเนาะ สวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะขึ้นไลฟ์สดเราอันปวดแขวอยู่เนาะแต่ว่ากับไข้แน่ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ ที่ยุบๆแน่เนาะ อัน เจียวกระเทียมไว้เนาะ ก็สิมาซอยใบมะกรูดเนาะเฮ็ดทำ พริกตาแดงพริกเผาไว้เนาะอันนี้ เอาออก เดี๋ยว ซอยแล้วก็สิทอดไปนำกันนะคะพี่น้องคะเนาะ โอ้ยเอาไปใส่นะจังน้อยเพราะว่าอีกตั้งอาทิตย์กว่าเนาะเพื่อจะได้ไปเนาะ ทำว่ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ว่าจะล้างตู้เย็นพี่น้องคะเอ้ยล้างตู้ฟรีซไว้เนาะ เพราะว่ามันของยัดหลาย ซึ่งอัน เอี่ยงกันหรอ ผักเนาะลวกตีฟรีซไว้ก็หลาย เนาะ แต่อยากใส่หัวตะไคร้กันเนาะทอดใส่มันหอมเนาะ หุยๆ นี่ก็ใบมะกรูดเอามาจากบ้านนะพี่น้องคะเนาะ นี่ตะไคร้ที่เดิม เพราะว่าเฮ็ดน้ำพริก นี่มันก็ เก็บไว้กินโดนนะหอมเนาะใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะน้ำพริกเผาสูตรเอเดลค่ะ เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองกันหรอกเนาะมันก็มักไผมักมันค่ะเพราะเอเดลมักกินหอม มะกรูดใบมะกรูดเนาะ หอมหมู่นั่นค่ะแซ่บนัว เนาะ น้องนั่งอยู่เมืองไทยยังมักเลย เด็ก คือเปลี่ยนสีเพราะว่าเอาออกจากช่องฟรีซมัน อันใส่อัน กระเป๋าแช่แข็งไว้มันเริ่มละลายค่ะพี่น้องคะมันเริ่มเป็นน้ำเนาะ เป็นน้ำ เราก็เอาเก็บไปไว้ในช่องฟรีซใหม่โอ้ตั้งกล้องไว้ไกลแต่ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเบิ่งกระเทียมเจียวอันเห็นบ่คะอันเพราะว่าเราตั้งไฟอ่อนไว้พอดีเนาะมันก็สิค่อยเลี้ยงไปเนาะคันตั้งไฟแห้งใหม่ก้อนทุก เนาะกับข้าวทุกอย่างค่ะ พี่น้องเพราะว่า ขณะนี้มันยังไม่ทันเหลียงเนาะ ใส่เข้าไป เริ่มเหลียงง่อยๆอะค่ะพี่น้องคะใส่ลงไปโดดเนาะ เพื่อมันเป็นการเสียเวลารอแล้ว ใบมะกรูด ลงขยะก็ลงถังขยะ เอา โอ้ ล้างเช็ดมีดไปพร้อม มันคนเลยเทลงไปบ่อน อุ่นเขาไว้ มันได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ปอกกระเทียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยจีแล้วเนาะ เอาไว้ก่อน เจียวให้เลี้ยงนะคะหอม หอม แขนโจโก้ได้น้ำมันหน่อยบ่ฮะ ไม่ต้องใช้น้ำมันอีก น้ำมันเครื่องขวดให้เบิดเลย น้ำมันครึ่งขวดใส่หมดเลย ถุงพลาสติกสำหรับพลาสติกต่างหากพี่น้องเลย เราเล่นไฟยังน้อยก่อนให้มันห่อนเนาะ นี่ละอันหอมกระเทียมหลายเนาะกับใส่น้ำมันหน่อยมันก็อืดละพี่น้อง <laughs> จูดเอเดียวว่ามันห่อนกัน พอน้ำมันมันห่อนแล้วเขาค่อย พอลงเนาะ ใส่ออกมันใส่เวลาโดน ต้องเจียวให้มันเลี้ยงเลยพี่น้องค่ะพริกสูตรใส่น้ำมันหน่อยเข้าไปเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเนาะ เราก็ พริกอะ ที่ว่ามีสองถุงเครื่องไร้ก็พริกผลไม้แต่ว่ามันยังมีพริกผงอยู่นี่อีกเนาะ พริกผงเราอยู่นี่อีกครึ่งปุกนะนี่เฮ็ดไว้เบิดแล้วพี่น้องค่ะเนาะ ทำไว้หมดเลย พริกผงพริกผง เจียวไว้ก่อน ปวดแขวปวดแขว เอานี่ค่ะพี่น้องคะเจียวกำลังเดือดเห็นบ่น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว นี่ต้องให้มันเลี้ยงมันกรอบก็ได้ค่อย เฮาก็สิ ปรุงเนาะ ก็สิเอาพริกใส่แต่ว่าต้องอันนี้เจียวเลี้ยงแล้วอันเฮาผ่อนไฟปิดไฟผุนนี้ค่อยเอาพริกใส่ขันมาใส่ร้อนๆจังสิว่าให้พี่น้องเลย จามกันสุดสับเบิดบ้านละ เนาะ ผ่อนไฟได้แล้วมันเดือดแล้ว อยู่เลข8ประมาณเลข7เลข8นะพี่น้องคะ นี่ บัดนี้ก็สิให้มัน เจียวเลี้ยงเนาะใจเย็นๆแล้วเราก็ใส่พริกผงลงไปเนาะบัดนี้เนี่ยเราก็จะปรุง เอาเกลือใส่เอาผงชูรสใส่เนาะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยว รอกันเนาะแป๊บนึงค่ะ เจียวได้จักพักนึงแล้วค่ะยังบ่ทันเลี้ยงดีเด้อค่ะพี่น้องคะนี่ หอมกระเทียม ใบมะกรูด ใส่เกลือลงไปช้อนชาหนึ่งแล้ว นะ กับคนเป็น ขันข้าวเนาะค่ะแล้วก็ปล่อยไว้ปล่อยใจเย็นๆนะคะ เสียมันแซ่บมันนัวเฮาต้องใจเย็นค่ะเฮ็ดใจร้อนบ่ได้ค่ะใจร้อนบ่แซ่บค่ะ เคยเฮ็ดแล้วหลายเที่ย สูตรก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์เนาะ สูตร SL life style Denmark เจียวจังซี่จนกว่าเขาสิเลี้ยง หุยๆเนาะค่ะเบิด ใกล้แล้วพี่น้องคะใกล้แล้วใกล้เป็นความจริงแล้ว หอมกระเทียมใบมะกรูด ทำกินเองง่ายๆพี่น้องคะ ทำใจร้อนก็ไม่อร่อยต้องใจเย็นๆแล้วก็เคี่ยวเลี้ยง หุยๆกรอบๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาพริกลูกโดดอันทอดลงไปน้ำจังน้อยนะคะ เพิ่มความหอมพริก เราจะมาเพิ่มความหอมพริกไก่ได้ที่แล้วเลี้ยงหรอค่ะพี่น้องคะผ่อนไฟ ผ่อนหันเพิ่มไฟไปหน่อยนึงเนาะ พริกเราก็มีเยอะเราไม่ต้องกลัว อุ้ย ตั้งยงมือนะคะไปไทยละเม็ดนึงโดน คนมากินเผ็ดยังกินละพี่น้องคะทอด ไปน้ำกันนะ ต้องกาพอดีได้ป่ะท่านขันเท้าใส่ซ่า หอมกระเทียมใบมะกรูดกระเทียมใหม่เนาะค่ะต้องกาพอดี แล้วก็คนๆอยู่เรื่อยค่ะคน ต้องคนๆโคเรโคเรนี่นะ เหลืองจากกำลังสิได้ที่เฮากับ ผ่อนไฟเลยเอา ลูกโดดใส่ลงไปเนาะทอด มาเลี้ยงอุยๆกัน เลี้ยงเก็บเบิดแล้วมันเริ่มเหนียวเนาะ เริ่มแข็ง น้ำมันพืชกับ แล้วแต่ใส่หน่อยใส่หลายใส่พอดีกะพอดีกะเอาพี่น้องค่ะ เนาะมันขึ้นอยู่กับอันหอมกระเทียมเท่าไรปานใดเนาะพริกหลายปานใดเนาะ เริ่มมีกลิ่นฉุนออกมาหน่อยๆนะ ผ่อนไฟไปอีกเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อนอยู่แล้วของมันก็ร้อนอยู่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวผ่อนสุดแล้วได้ในบัดนี้ เตรียมพริกผง พริกผง เราต้องแบบเม็ดพริกให้มันกรอบไป เนาะ น่าเกลียดว่าพี่น้องคะ มาเบิ่งใกล้ๆแบบนี้ นี่ ทอดเลี้ยงแล้วค่ะเลี้ยงหุยๆเนี่ย ลูกโดด โรยไปน้ำ โอ้ย พี่ละมันค่อยหอมพี่น้องคะเพราะว่าพริกผงซื้อมาจากเมืองไทยเนาะมัน แล้วแต่บางร้านเขาก็เฮ็ดหอมดีอยู่แต่ว่าเขาปั้นเนาะมันเลย บ่สะใจเดี๋ยวต้องรุ่นนี้ค่ะลูกโดดนี่ขันตำเองแค่แน่นี่เลี้ยงแล้วค่ะ เนาะ ผ่อนไฟ ผ่อนสุดแล้วเนาะ น้ำพริกเผาทำเอง มานั้นเฮาสิเฮ็ดกินแบบใดก็ได้เนาะปรุงแต่งเอาได้เนาะเก็บได้กินโดนได้ค่ะพี่น้องคะใส่กระปุกไว้ เกลือค่ะ ถ้าเป็นจัก2ช้อนเนาะ มีพริกผงอีกเนาะ เอาไว้หน่อยเดียว หาเพื่อได้เฮ็ดหยังเนาะ ตามด้วย ผงชูรส พอ อย่างละ2ช้อน แข็งโจโก้ด้วย ใส่พริกเข้าไป ขนาดบ่พอนนี่เอาไว้จานนะพี่น้องคะ เพราะว่าของมันห่อนเนาะกับพริกนี่ไว้จาน โอ้ย เริ่มชุนแล้วพี่น้องคะเนาะคนเข้ากัน หอมค่ะ แข็งพอดีเป๊ะเลย เนาะ คัน ผู้ใดมักให้มันแช่ๆจักหน่อยค่ะเติมน้ำมันหมูลงไปอีกนะคะ ผู้ใดมักแบบมีรสหวานก็เอาน้ำตาลใส่เนาะค่ะ เอาน้ำตาลใส่น้ำ แต่ว่าเดี๋ยวบ่มักกินหวานเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลเวลาที่เฮ็ดกินค่อยปรุงเอาเนาะใส่หน่อยใส่หลายแต่ว่าที่เฮ็ดแบบนี้เอาไว้ ใส่น้ำตาลได้นะคะ ให้มีรส แล้วก็ บางสูตร SL ก็สิ เฮ็ดน้ำมะขามเปียกใส่ไปน้ำค่ะน้ำมะขามเปียกไปน้ำเนาะ แต่ว่าสูตรแบบเนี้ย เฮาก็ไปปรุงที่หลังเฮาเฮ็ดไว้หลายๆจังซี่เนาะน้ำมะขามเปียกเวลาเฮาสิมาเฮ็ดส้มเจียวส้มหยังเนาะแซ่บค่ะหอมเนาะใส่ก๋วยเตี๋ยวได้เนาะ นี่สิเฮ็ดเจียวตาแดงเฮาก็ปรุงที่หลังใส่น้ำปลาดงปลาแดกหยังได้เบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่านำบ่นี่ล่ะประมาณนี้นะพี่น้องค่ะเอาเดี๋ยวมันสิยาว เห็นไหมคะ นี่ตามร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็สิมีไว้ให้เฮาตักใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องคะ สูตรไผสูตรมันเด้อค่ะ นี่สูตร SL อันเฮาดัดแปลงเองเนาะ เพราะว่าของมัน เวลาเฮาสิกลับเมืองไทยอะ จั่งหอม หอมหัวใหญ่นี่ก็เอามาใส่แทนหอมหัวแดงได้เนาะ เพราะว่าบ่อยู่แฟนเพิ่นก็บ่เฮ็ดกับข้าวกินเองเด้ เพิ่นซื้อกินเนาะ เพิ่นซื้ออาหารสำเร็จมา เพิ่นก็มาอุ่นกิน มาเฮ็ดกินจั่งซี้นะ ง่ายๆ เพิ่นกินง่ายๆ ฝรั่งเนาะ โอ้ย คนไทยนี่สารพัดค่ะ เครื่องปรุงนี่สุดยอดเนาะ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำพริกตาแดงแสบท้องแสบไส้เลยล่ะ เนาะค่ะ อัน ความแซ่บความนัวของมันก็แล้วแต่ผู้มักเผ็ดมักเค็มมักหวานเนาะค่ะ คนติด ติดเว้ย แต่กี้เฮ็ดเนาะ อันหมู่อันที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ คันเฮ็ดเสร็จนี่กระทะนี่ โอ้ย เพิ่นเอาข้าวมาคลุกเพิ่นได้กิน เพิ่นเสียดายเนาะ เสียดายน้ำพริกตาแดง SL เฮ็ด แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องค่ะ คันขยันเฮ็ดนี่เฮ็ดขายได้เลยล่ะพี่น้องคะ สูตรนี่แซ่บค่ะ สำหรับผู้มักเผ็ดเด้อ <laughs> ไปซื้อเขาบ่ถูกใจแม่ต้องมาฝึกเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ความนัวของมันเราก็ชิมเอาเอง ขาดเค็มขาดผงชูรสขาดหยังก็เติมไปค่ะพี่น้องคะ แต่ว่า SL ที่เฮ็ดไว้ส่ำนี้ล่ะ บ่จำเป็นต้องนั่นเนาะ เพราะว่าบัดเฮาสิเอามาส่งกิน เฮาค่อยเติมเอาก็ได้ค่ะพี่น้องคะ นี่สูตร SL นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องคะ หอมหุยๆ เครื่องหลายๆ ค่ะ เอาพอละ มันสิยาวพี่น้องคะ <laughs> เฮ้ย คนอย่าเล่น คนหัวอยู่น่ะเนาะ น้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกเผาของสูตร SL ก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สมหวังสมปรารถนาทุกประการเด้อพี่น้องคะ
ขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะ SL ไปละค่ะ ปากบ่ดีอ้าบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวสิเห็นแข้วลอ แข้วลอน แข้วบ่มีแข้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ต้องบอกทางนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย